คอหนังคอซีรีส์เกาหลีไม่ต้องพักกันเลยทีเดียว เพราะตั้งแต่เปิดต้นปีมาก็มีแต่ข่าวดีปังๆ ให้ได้ใจฟู จะได้เตรียมรอดูโปรเจกต์เด็ดผลงานจากเหล่านักแสดงชั้นนำที่พร้อมขนความสนุกมาเสิร์ฟแฟนๆ แบบจุกๆ เริ่มกันตั้งแต่พระเอกสุดหล่อคิมซูฮยอนกับการเจอกันครั้งแรกกับนางเอกตัวท็อปอย่างคิมจีวอนในซีรีส์ Queen of Tears แถมเรื่องนี้ยังได้คนเขียนบทจากซีรีส์ดัง Crash Landing on You เป็นผู้เขียนอีกด้วย ล่าสุดได้มีการปล่อยภาพเหล่านักแสดงในวันอ่านบทออกมาเป็นที่เรียบร้อย พร้อมลงจอวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ เอฟ ซี ชาวไทยเกี่ยมลุ้นให้ดีว่าจะได้ดูที่แพลตฟอร์มไหน กรี๊ดกันต่อกับการกลับมาของพักโบกอมและไอยูหลังทั้งคู่ห่างหายจากงานแสดงซีรีส์ไปนาน เจอกันครั้งนี้ในซีรีส์เรื่อง When Life Gives You Tangerines แถมเรื่องนี้ยังมีนักแสดงคุณภาพมากฝีมือร่วมแสดงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพักแฮจุนและมุนโซรี คอนเฟิร์ม on air หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทาง Netflix เร็วๆนี้ มาถึงอีกโปรเจกต์ฟอร์มยักษ์กับภาพยนตร์ที่สร้างจากเว็บตูนชื่อดัง Omniscient Reader's Viewpoint และยังได้นักแสดงชื่อดังของเกาหลีมารวมตัวกันชนิดที่แฟนๆ แค่เห็นรายชื่อก็ใจเต้นโครมครามกันแล้ว ทั้งอีมินโฮ อันฮโยซอฟ นานะ ซูบิน ชินซึงโฮ และจีซูแบล็คพิงค์โฮดอมบลิงใจชมพูรอแล้ว ส่วนคุณพ่อคนดังอย่างซงจุงกิหลังฝากผลงานสุดปังในซีรีส์ Reborn Rich ไว้เมื่อช่วงปีก่อน ก็เตรียมกลับมาให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันแล้วกับผลงาน My Name is Rokiwan ปักหมุดรอเจอซงจุงกิกันได้เลย หนึ่ง มีนาคมนี้ทาง Netflix ส่วนซีรีส์ที่เปิดประตูเกาหลีสู่เอเชีย และสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้คนรู้จักประเทศเกาหลีใต้แบบกว้างขวางอย่างแดจังกึม ก็ประกาศเตรียมกลับมาสานต่อภาคใหม่ในรอบ ยี่สิบ ปี ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงอย่างแน่นอน โดยยังคงมีอียองเอซุปตาร์ตัวแม่ของเกาหลีที่รับบทแดจังกึมในตำนาน กลับมาสานต่อเรื่องราวในครั้งนี้ส่วนแฟนๆ ซีรีส์ดังระดับโลกอย่าง Squid Game ก็ถือว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้ว เมื่อล่าสุดได้มีการเผยภาพชุดแรกจาก Squid Game ซีซั่นสอง พร้อมโฉมหน้าผู้เล่นคนเก่าที่กำลังจะกลับมา และตัวละครหน้าใหม่ที่จะมาร่วมเล่นลุ้นตายไปด้วยกัน แฟนๆ แค่เห็นภาพโปรโมทกงยู จีจองแจ อีบยองฮอน พักกยูยองก็พร้อมฮัมจังหวะ มูกัวโคชีพีฮอซึมนีดาหูยนี่แค่ line up ต้นปีก็สุดปัง เตรียมหาครีมแก้ขอบตาคล้ำรอเลย